รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนำมาฝากค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวและทำบุญที่ไหน เราไปชมกันค่ะ
สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทำบุญกันที่วัดพุทธกาญจนมุนี หรือวัดวังปลาหมู ที่ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วัดวังปลาหมูแห่งนี้ มีพระพุทธรูปหยกที่นำหยกทั้งก้อนมาจากประเทศกรีซ จากนั้นมาแกะสลักจนเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สวยงามที่มีชื่อว่าหลวงพ่อหยกขาวมหาลาภซึ่งมีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบสักการะขอพรกันจากทั่วประเทศค่ะ นอกจากหลวงพ่อหยกขาวมหาลาภแล้ว วัดวังปลาหมูยังตั้งอยู่ติดกับภูเขาและมีถ้ำที่สวยงามแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้มีการจัดแสดงแสงสีเสียงต่างๆเพื่อสร้างมิติที่งดงามมากยิ่งขึ้นให้กับหินงอกหินย้อยและมีพระพุทธรูปถาวรวัตถุต่างๆภายในถ้ำอีกทั้งยังมีการจัดนิทรรศการเพื่อรำลึกนึกถึงอดีตเจ้าอาวาสผู้ก่อตั้งวัดวังปลาหมูแห่งนี้ค่ะ วัดวังปลาหมูมีความสวยงามทางธรรมชาติเป็นอย่างมาก อยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสมาท่องเที่ยวทำบุญด้วยตนเองสงบร่มเย็นทั้งรอบๆบริเวณวัดหรือในถ้ำที่เหมาะสำหรับ มานั่งรักษาศีลปฏิบัติธรรมหรือวิปัสสนาค่ะซึ่งวัดพุทธกาญจนมุนีหรือวังปลาหมูแห่งนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนั้นเราไปพบกับท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันกันเลยค่ะ
อาตมา พระอธิการวินัย ผาสุโก เจ้าวาดวัดพุทธกาญจนมุนี วงเล็บวัดวังปะหมู หลวงพ่อยกขาวมหาลาภ หนึ่งเดียวที่เมืองกาญ สง่างดงามที่วังปะหมูณวัดพุทธกาญจนมุนีวัดวังปะหมู วัด เดิมทีสมัย หลวงพ่อองค์แรกคือหลวงพ่อบุญเลิศจตมโล หลวงพ่อสุวรรณ กิติทโก และหลวงปู่จิติอุตมาจาโร สมัย สองพันห้าร้อย สิบเจ็ด มีหลวงพ่อลังวัดนินสุขารามด้วยมาทั้งหมดสี่องค์ มาสมัย สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มาปฏิบัติธรรม ที่ถ้ำพญาพหลพลพยเสนา เลยได้อยู่ จำพรรษา ได้สร้างวัดวังปะหมู ได้สง่างดงามสวยงาม อาตมาเจ้าวาดองค์ที่สี่ตรุษจีนปีนี้วันที่สี่กุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางวัดได้จัดงาน ไหว้พระกราบพระขอพรเชิญชวนญาติโยม ชาวไทยชาวพุทธทุกคนมาเที่ยวตรุษจีนที่วัดวังปะหมู มาวัดวังปะหมูหรือวัดพุทธกาญจนมุนีก็มีทางขึ้นถ้ำ ถ้ำนี้สมัยก่อนนี้เขาเรียกว่าถ้ำพญาพหลพลพหเสนาคือเดินขึ้นถ้ำไปก็เจอ หลวงพ่อยกข่าวมหาลาภเป็นยกมาจากประเทศกรีซ น้ำหนักสิบห้าตันตอนนี้มีคนมากราบไหว้บูชาเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบสองทางวัดได้เททองหล่อพระพระเจ้าห้าพระองค์ องค์ที่หนึ่งคือหลวงพ่อโสธร องค์ที่สองหลวงพ่อโตวัดบางพลี องค์ที่สาม หลวงพ่อวัดบ้านแหลม องค์ที่สี่หลวงพ่อวัดเล็กขิงองค์ที่ห้าหลวงพ่อเขาตะเขาเพชรบุรีหลวงพ่อทองและองค์ที่หกยังมีพระปางเปิดโลกก็ขอให้ มีอายุ วันนะสุขะ ภาละปฏิทานธนาสารสมบัติทุกประการเทินขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญเจริญรุ่งเรืองทุกประการเทินเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม